เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบีทีคนเดิมวันนี้อยู่ในช่วงจังไรประจำอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้สรรหาของแปลกๆ มาให้กับท่านผู้ชมได้เห็นและรับรู้กันเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะไปดูสิ่งที่ผมสรรหามาเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมหาน้ำมาไว้ข้างๆ และหาผ้ามาเช็ดตาพร้อมดูกันเลยนะครับ แล้วก็ถอดสมองไปแช่ไว้ในอ่างน้ำแล้วค่อยมาดูนะครับ เพราะฉะนั้นไม่งั้นหัวสมองของท่านผู้ชมจะได้ละลายและระเบิดแน่ พร้อมกับลูกตาของท่านตาบอดทันที เพราะฉะนั้นอย่ามัวพูดมากนะเพลงเลย เราเริ่มกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมรู้จักหนังที่มีชื่อเรื่องว่าก็อดซิลล่าไหมครับ แค่ผมพูดถึงก็อดซิลล่าท่านผู้ชมก็เริ่มสงสัยแล้วมันแปลกๆนะเนี่ย แน่นอนครับว่าหนังก็อดซิลล่าเนี่ย ถ้าดูจากรูปร่างของตัวก็อดซิลล่าเองแน่นอนครับ มันเป็นตัวผู้แน่นอนครับ 100% แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหม ถึงแม้มันจะเป็นก็อดซิลล่าที่เป็นหนังแบบว่าอะไรนะ monster สู้กันแบบโหดๆมันๆอ่ะสัตว์ประหลาดตัวใหญ่สู้กันแบบถึกๆมันๆอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับในภาคอะไรนะ <coughs> ก็อดซิลล่า versus Kong อะไรก็ไม่รู้นี่แหละนี่มันสู้กันโคตรมันเลยนะในภาคนั้นน่ะ แต่เชื่อกูไหม ว่าอีกฉบับหนึ่งอ่ะมันทำได้โคตรสุดเลยเว้ยเชื่อกู เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลย นี่เป็นไง แต่ละรูปโอ้โห เป็นยังไงครับฉบับเก่ากับฉบับใหม่ ไม่อยากเชื่อจังเลยครับว่าไอ้มันจะมีนะแรกๆผมก็คิดเล่นๆนะไม่มันมีด้วยหรือเปล่าวะโอ้โหพอไม่เห็นดูกับตาไอ้เหี้ยตากูไม่จะถลนลงมาจากเบ้าตาแล้ว ดูฉบับเก่าดิครับฉบับเก่าตีกันมันๆครับ แบบว่าเห็นเลือดสาดอะไร แต่ฉบับนี้ตีกันบนเตียงครับ คิดดู คนทำมึงต้องจังไรถึงขั้นไหนไอ้เหี้ยแม้แต่ก็อดซิลล่าที่รูปร่างเราแทบจะดูไม่ออกเลยนะมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ท่านผู้ชมก็น่าจะเดานะว่ามันเป็นตัวเมีย แต่พอมาทำแบบฉบับใหม่ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วโอ้โหกูยังพูดกับใจอยู่เลยเนี่ย คนทำมึงต้องจังไรขนาดไหนวะแต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันแปลกแล้วใช่ไหมเชื่อกูอันต่อไปนี่แปลกกว่าเดิมอีกครับ และไม่อยากจะเชื่อเลย มันทำลงไปได้ยังไง ซึ่งไอ้สิ่งนั้นก็คือ ยุงนั่นเองครับท่านผู้ชม
อืม แม่งเอ้ยมาบินเลยตอนนี้เนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม้แต่ยุงยังไม่รอดเลยท่านผู้ชมดูดี โอ้โหผมจะขึ้นให้แค่แป๊บเดียวแล้วก็เอาออกนะ แค่นี้พออันที่สองมาอันที่สองพอเหี้ยกูไอ้เหี้ยเอ้ยเอาออกดิโอ้โหท่านผู้ชมเชื่อไหมยุงอ่ะมันยังไม่รอดด้วยซ้ำก็ซิล่าว่าแปลกอันนี้ยุงครับที่เหลือผมไม่ขึ้นให้ดูแล้วนะเพราะว่าอะไรนะเห็นปุ๊บแม่งตาจะระเบิดเชื่อกูเถอะดูดิที่ผมเคยกลๆไว้เมื่อ EP 1กับ EP 2แล้วก็ EP 3อ่ะแม้แต่ยุงยังไม่รอด แล้วพอผมลองไปดูแบบเล่นๆนะลองไปหาดูแบบเล่นๆเพราะว่าผมคิดในใจแล้วว่ามันไม่มีหรอกคนอะไรมันจะไปจังไรถึงขั้นแม้แต่ยุงยังทำได้วะสรุปมีเว้ยเฮ้ยแม้แต่ยุงยังมีเลยอ่ะคิดสภาพดูดิท่านผู้ชมว่ายุงแปลกแล้วใช่ไหมแน่นอนว่าอันต่อไปเนี่ยแปลกยิ่งกว่าอีกครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ายุงแปลกและมันจะมีอะไรแปลกยิ่งกว่ายุงอีกแหละแน่นอนครับไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์อีคิดสภาพดูไดโนเสาร์อ่ะคิดดูดิ ไอ้เหี้ยท่านผู้ชมรู้จักเรื่อง Jurassic Park ไหมที่แบบว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์อะไรเยอะๆแยะๆมันเต็มไปหมดเลย แน่นอนครับว่าไดโนเสาร์ก็ยังไม่รอดเว้ย ไดโนเสาร์ยังไม่รอด ถ้ายุงยังไม่รอดแล้วไดโนเสาร์จะเหลือเหรอครับ <laughs> คิดสภาพดูดิอ่ะฉบับหนังเป็นไง มันสนุกแต่ฉบับเนี่ยมันถึงเตียงครับไอ้เหี้ยมันทั้งคืนทั้งวันเลยแหละครับ ดู แต่ละรูปที่กูสรรหามาเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูหาได้เจอได้ยังไงวะกูก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าคนทำมันทำลงไปได้ไงวะยุงก็ยังไม่รอดไดโนเสาร์ก็ไม่รอด แล้วมีตัวอะไรก็อดซิลล่าก็ยังไม่รอดแม้แต่ไดโนเสาร์ดูดิ ใน EP 3อ่ะรถไม่รอดใช่ไหมในเนี่ยแปลกเยอะกว่าเดิมอีกไดโนเสาร์ครับคิดสภาพดูดิไดโนเสาร์อ่ะในหนังอ่ะเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ฉบับนี้ มึงทำถ้ากูจำถ้าทั้งมึงทำถ้ากูจำรูปร่างของไดโนเสาร์แบบเดิมยังไม่ได้นะซ้ำไดโนเสาร์บ้านมึงเหรอมีรูปร่างเป็นแบบเนี้ยดูดิไอสัตว์กูส่งให้เพื่อนกูดูแล้วเพื่อนกูถามว่ามีอีกไหม เหี้ยเฮ้ยเพื่อนกูไม่ก็หลอนจัดเลย เพื่อนกูแต่ละคนแม่งก็เพี้ยนเหมือนกับกูเลยแหละครับ ส่งไปถามว่ามีอีกไหมมันแม้แต่ไดโนเสาร์ยังไม่รอดเลยซ้ำครับ ใน EP เนี่ยใน EP 4เนี่ยมีแต่ของแปลกๆเว้ย และก่อนผมจะจบเนี่ยผมขอแถมให้นิดหน่อยก็แล้วกันนะ แค่นิดหน่อยจริงๆอะนะท่านผู้ชมรู้จักเลโก้ไหมครับ ไม่ต้องถามครับเลโก้มันก็ยังไม่รอดครับ คิดดูเลโก้แน่นอนเป็นภาพวาดยังไงมันก็ไม่สุดใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยครับ แค่กูไปหา กูไม่ต้องไปหาเองด้วยซ้ำครับ แค่เปิดแอป TikTok แล้วก็เลื่อนดูมั่วๆเมื่อวานเนี่ยแล้วกูก็ไปเจอแบบไอ้เหี้ยมึงทำลงไปได้ไงวะไอ้สัตว์คนทำประกอบเลโก้มึงต้องจังไรถึงขั้นไหนไอ้เหี้ยประกอบได้ขนาดนี้โอ้โหสภาพผมส่งให้เพื่อนผมดูนะ เพื่อนผมถามว่ามึงซื้อที่ไหนวะกูไม่ได้ซื้อไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งก็หลอนจัดเหมือนกับกูเลยแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยดูดิเลโก้ยังไม่รอดแล้วใน EP นี้มีอะไรบ้าง มีก็อดซิลล่ามีเลโก้มียุง มีไดโนเสาร์อีกเฮ้ยไม่มีแต่ของที่แบบว่าแปลกๆทั้งนั้นเลยอะนะท่านผู้ชมลองคิดดูดิมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีอีกเยอะแยะเลยนะครับผีก็ไม่รอดไวรัสก็ยังไม่รอดด้วยซ้ำไอ้เหี้ยโอเคครับเราก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับกับคอนเทนต์จังไรประจำอาทิตย์นะกูว่าจะเปลี่ยนชื่ออยู่เหมือนกันคิดดูดิมีแต่ของแปลกๆมีแต่ของจังไรเต็มไปหมดเลยครับถ้าผู้ชมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับสมองระเบิดไหมสมองระเบิดหรือเปล่าหรือไม่ก็ตาเบลอไปชั่วขณะหนึ่งหรือไม่ก็วันต่อมาถ้าผู้ชมถ้าไม่ถอดสมองวันต่อมาถ้าผู้ชมอาจจะกลายเป็นลิงก็ได้เพราะเห็นภาพเหล่านี้นะโอเคเว้ยนี่แหละผมถึงบอกให้ท่านผู้ชมถอดสมองไปแช่ไว้ในอ่างน้ำแล้วนะโอเคครับไว้เจอกันในช่วงหน้าครับกับคอนเทนต์จังไรประจำอาทิตย์ไว้ EP หน้าๆมันจะมีของแปลกยิ่งกว่านี้อีกครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าของแปลกนั้นมีอะไรบ้างก็สามารถรอดูใน EP ต่อๆไปได้เลยแล้วในวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็ต้องลากันไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันในอาทิตย์หน้าครับกับคอนเทนต์จังไรประจำอาทิตย์บ๊ายบาย
Gonna try down low till I get you. There's a crazy mucho idiot, money 90.
I wanna race fire, shot and gone on. Gas, gas, gas. I'm gonna step on the gas. And be alone, oh, yeah, yeah, yeah. I'll be so quick as a flash, and I'll be on G. Gas, gas, gas. I'm going one is a flash.